เอาสวัสดีครับ เฮ้ย ตื่น ตื่นตื่นคนบ้าอะไรนอนใส่แว่น <laughs> ตื่นตื่น
<laughs> งานดีเขารู้
เออ ฮะ ก็สวัสดีนะครับ ชาว Seedspace นะฮะอรุณสวัสดิ์ครับผม
ครับก็สวัสดีจากจังหวัดเชียงรายเลย
ฮะ ใช่ครับ
นะครับวันนี้เป็นวันหลังจากที่เราเล่นคอนเสิร์ตกันไป
ครับผม
นะครับที่โชว์เชียงรายครั้งที่ 63 นะครับ
ครับ มันเหนือสุดฮะ แล้วก็หนาวสุดๆด้วยครับวันนี้นะครับบรรยากาศดีมาก อากาศดีมากก็ ขอบคุณชาว Seedspace นะฮะ ขอบคุณชาวเชียงรายที่ติดตามชมคอนเสิร์ตของเราด้วยนะฮะ รวมไปถึงคุณผู้ฟังชาวซีดด้วยนะครับ สนุกมากเมื่อคืนนะ
ใช่ครับเป็น 5 วงนะครับที่มันสุดๆกันไปเลย
ครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวฝากครั้งหน้าแล้วกันติดตามให้ดี The Seed Show เราจะไปที่ไหนนะครับ รวมไปถึงอาทิตย์หน้าก็จะมีคอนเสิร์ต Seed DJ Show ด้วย
ถูกต้องนะครับ
ฮะ
<coughs> มันกันแน่นอนนะครับ
ครับ
กับเหล่าซันต้าและนางฟ้าทั้ง 7 นี่แต่ว่าก็ยังไม่บอกอยู่ดีนะครับว่านางฟ้าทั้ง
ครับผม
7 คือใคร
ฮะรับรองว่าสะใภ้เราแน่นอน
สะใภ้นะครับสะใภ้นี่คือหมายถึงว่า
ใช่เป็นสะใภ้ของเรา
เดี๋ยวปะตุ้ยเลย <laughs> นะครับติดตามด้วยละกันนะครับ
ครับผม
ใครที่มีบัตรแล้วอย่าพลาดเลย
ครับ
นะครับถือว่าเป็นของขวัญส่งท้ายปลายปีนะครับที่เราจะมอบให้กับชาวซีดนะครับทุกคนเลย
ครับ ฮะ ครับ ส่วนตอนนี้เราสองคนขอลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ครับ
เฮ้ยได้ไหม